สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม <coughs> ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2568 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลย ไพ่ที่จับได้ของชาวราศีธนู ในครั้งนี้ได้ไพ่ที่ ความจริงไพ่ใบนี้คือไพ่อิสระ ไพ่ที่ดีเกือบที่สุดของ กองไพ่ยิปซีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ใบสุดท้ายด้วยไพ่ใบสุดท้ายนี่พีคสุดๆเราเรียกว่าพีคในทางดีนะ จึงบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือ The World มันถามถึงอะไรถามว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ใบแรกเราจะจับทั้งหมด4ใบคือพื้นดวงใบนี้คือพื้นดวงดวงชะตาที่เกิดขึ้นคร่าวๆในช่วงนี้ของราศีธนู ไพ่ใบที่2 3 4จะเปิดถึงอดีตปัจจุบันและอนาคตถามว่าไพ่ใบนี้คืออะไรถ้าเราถามถึงพื้นดวงเราถามถึงดวงจร คร่าวๆในช่วงนี้ คุณจะบอกไพ่ใบนี้คืออิสระ The World อิสระความเป็นอยู่เลยต่างๆจึงบอกว่าไพ่ The World มันคือ ถ้า คุณมีปัญหาคุณมีความกังวลคุณมีความข้องใจหรือถูกผูกมัด การเงินมีปัญหาเป็นติดรวมถึงติดหนี้ติดอะไรพวกนี้ด้วย คุณจะเป็นอิสระจากสิ่งพวกนั้น มันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ในทางที่ดีกว่าเดิมหรือบางทีคุณมีภารกิจติดค้างอะไรอยู่ที่หาทางออกไม่ได้หรืออยากจะแต่งงานกับเขาคนนี้อยากจะแต่งงานเขาคนนั้นไปใช้ชีวิตต่างประเทศไปใช้ชีวิตร่วมกับใคร ในทางที่ดีทั้งหมด จะสมหวังเพราะมันคือไพ่แห่งความสมหวังไพ่แห่งการที่ไม่มีพันธะใดๆหลุดออกจากพันธนาการทั้งหมดพูดง่ายๆคือไพ่ใบนี้ความจริงเขาบอกว่าดีอันดับหนึ่งเพราะว่าหมายถึงว่าการหลุดพ้นการเป็นอิสระการหลุดจากพันธะแต่ว่าถ้าให้ผม ทายมันน่าจะอยู่เป็นอันดับ2อันดับที่2แต่ว่าความจริงบางคนนะเขาบอกว่ามันอยู่อันดับที่1ความดีงามของมันนะมันอยู่อันดับที่1แต่ก็แปลได้ว่ามันคือไพ่ที่ดีมากๆทีเดียว แล้วถ้าเราทายถึงพื้นดวงมันคืออะไร หลายคนอันนี้ผมคิดว่าทุกคนคงพอรู้จักพื้นดวงอยู่แล้วว่าพื้นดวงแปลว่าอะไรหมายถึงอะไรพื้นดวงของราศีธนูทำไมถึงได้ The World The World เป็นผู้หญิงที่อยู่ล้อมรอบด้วยใบลอเรล <coughs> ความจริงเนี่ยช่อใบตรงนี้เนี่ยมันล้อมรอบผู้หญิงคนนี้มันคือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะสัญลักษณ์แห่งอิสระ ก็หมายถึงผู้หญิงคนนี้เนี่ย อันนี้หมายถึงพื้นดวงราศีธนูนะ มันหมายถึงผู้หญิงคนนี้ ชอบความเป็นอิสระชอบท่องเที่ยวไปยังที่ต่างๆชอบที่จะไม่มีอะไรมาผูกมัดเป็นอิสระทางความคิด ก็หมายถึงราศีธนูรักอิสระนั่นเอง ถามว่าราศีธนูผมพูดพื้นดวงกันนะคือถ้ามีผู้ชายคนใดคนหนึ่งผมเปรียบเสมือนผู้หญิงนะผู้หญิงรับไพ่นี้คือผู้หญิงแต่ความจริงไพ่ใบนี้คืออะไรนะคือขอพูดตรงๆนะไพ่ใบนี้คือตุ๊ด อันนี้คงไม่โกรธผมนะไพ่ใบนี้คือส่วนใหญ่แล้วคนที่ ได้ไพ่ใบนี้มักจะเป็นคนที่ ไม่ปิดกั้น ทางเพศทาง ศาสนาก็คือหมายถึงว่าบางคนก็ใช้ชีวิตแบบความคิดแบบฝรั่งเลยแบบไม่มีแบ่งแยกพงเพศอะไรพวกนี้ หรือบางคนอาจจะเป็นเพศหญิงแท้เพศชายแท้ก็ได้แต่จะไม่มีปิดกั้นทางเพศก็หมายถึงว่าบางคนมีความคิดแบบเก่าๆอนุรักษ์นิยมแต่พวกที่ได้ไพ่แบบนี้ก็คือพื้นดวงราศีธนูรวมถึงตัวตนของราศีธนูเอง ไม่ยึดติดกับแบบแผนขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าๆจึงบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณได้ผู้ชายหัวโบราณมาเป็น แฟนหรือเป็นผัวก็แล้วแต่ คุณจะอยู่เขาไม่รอดใช้คำนี้นะ ซึ่งจะเป็นแบบนี้ถ้าส่วนมากสำหรับราศีธนูผมย้ำว่าส่วนมากนะไม่ใช่ทุกคน จึงบอกว่าราศีธนูถ้าเจอผู้ชายขี้บงการเจ้าบงการ รวมถึงคุณจะเป็นผู้ชายราศีธนูก็แล้วแต่ถ้าเจอ เมียหึงหวง หึงหวงไม่ให้ไปไหนแบบกักไว้อยู่แต่บ้านแบบว่าห้ามไปเจอผู้หญิงที่อื่นแค่เหล่ชายตามองผู้หญิงคนอื่น คุณก็โดนตบอะไรอย่างนี้แล้ว คุณจะมีปัญหากับสามีภรรยาที่นอกราศีธนูทันทีอย่างเช่นว่าคุณเป็นราศีธนูแล้วคุณเจอผู้หญิงราศีอื่นหรือว่าเจอคนอื่นอาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับราศีหรอกคุณเจอผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่นที่หึงหวงคุณ จำกัดอิสรภาพคุณเพราะว่านี่คือไพ่อิสรภาพ อยู่ด้วยกันไม่รอด แล้วอีกอย่างคือหัวโบราณมันก็อยู่ด้วยกันไม่รอดจึงบอกว่าให้ผมแนะก็คือ ถ้าคุณเจอผู้ชายบ้านใกล้เรือนเคียงอยู่แบบ จนคุณเป็นคน เหนือคนใต้คนอีสานอะไรแล้วแต่แล้วคุณเจอแบบ มาเช็ดผู้ชายไทยเดียวกันผู้ชายผู้หญิงไทยเดียวกันแบบบ้านใกล้เรือนเคียงอ่ะไม่ใช่คำนี้ใช่ไหมคุณอยู่หมู่บ้านอะไรแจ่มกระโฮกแล้วคุณเจอผู้ชายแบบแจ่มกระโฮกเหมือนกัน ความคิดไม่ไปไหนเลยชอบอยู่แต่บ้านชอบอะไรอย่างนี้ไปด้วยกันไม่รอดครับผมใช้คำนี้ แต่คุณมีดวงจร จากบ้านเมืองก็คือหมายถึงว่าส่วนใหญ่อยู่ประเทศไทยหรือคุณจะอยู่อิตาลีคุณจะอยู่สวิตเซอร์แลนด์อะไรก็แล้วแต่สมมติว่าคุณเป็นฝรั่งก็ได้ <coughs> คุณอาจจะ มีเรื่องที่ต้องจรจากบ้านจรจากเมืองอยู่กับพ่อแม่ไม่ได้แล้วไปอยู่บ้านอื่นเช่นสมมติไปอยู่บ้านญาติบ้านยายไปอยู่กับ คนอื่นที่เป็นญาติของคุณที่สิงคโปร์ที่ อเมริกาอะไรอย่างนี้ไปใช้ชีวิตที่แดนไกลแล้วบางคนอาจจะไม่กลับมาอีกเลยไปใช้ชีวิตแต่งงานกับนายโรเบิร์ตในอะไรอย่างนี้โดยที่ไม่กลับมาเลยแล้วอยู่ด้วยกันดีด้วยนะยกเว้นว่าคุณเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลว่าเพราะไพ่นี้เห็นไหมมันอยู่ตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเลยคือราศีธนูมันเป็น เซนทอร์ก็คือหมายถึงว่าตัวเองยิงธนูออกไปตามลักษณะของราศีนะคือยิงธนูออกไปแล้วยิงออกไปแล้วตัวเองยังวิ่งไปด้วยคือหมายถึงยิ่งวิ่งแล้วก็ยิ่งยิงต่อไปไกลยาวทอดยาวไปอีกคือหยุดไม่อยู่ ความคิดของคุณจะบรรเจิดบางคนเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลคือ ยิงแล้วก็วิ่งไปยิงแล้วก็วิ่งไปไม่หยุดอ่ะเป็นคนที่เก่งกล้าสามารถถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายคุณจะเป็นคนที่เก่งกล้าสามารถมากๆเป็นคนที่ซูเปอร์แมน superwoman ความคิดอะไรต่างๆก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าคุณมาจำกัดอิสรภาพกับผู้ชายโง่ พูดนะผู้ชายโง่ๆผู้ชายที่แบบไร้สมรรถภาพ คิดแบบหัวโบราณไม่ก้าวไกล อยู่ไม่รอด สำหรับคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงของคุณไม่จำเป็นต้องบ้านใกล้เรือนเคียงถ้าสมมติคุณเอาสามีฝรั่ง อะไรเงี้ยแต่ว่าความคิดไปไม่รอดความคิดหัวโบราณก็ไปไม่รอดเหมือนกันและส่วนมากผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีอุปสรรคมากกว่าคืออะไรผู้หญิงคุณต้องแกล้งโง่ให้เป็นเพราะผู้ชายมีลักษณะอย่างหนึ่งคือทุกคนเลยนะนี่ขอพูดทุกคนบางคนชอบแอบ มักจะข่มผู้หญิง มันเป็นบางคนเป็นน้อยบางคนเป็นมากถ้าคุณเจอคนที่เป็นน้อยก็ว่าไปอย่าง ข่มผู้หญิงในที่นี้หมายถึงอะไรคือเขาจะชอบแบบ แอปแมนทำตัวเป็นแมนทำตัวเป็นสุภาพบุรุษที่ว่าเขาต้องเก่งกว่าคุณถ้าคุณไปหยามเขาไปข่มเขาว่าฉันเก่งทุกเรื่องฉันเก่งไปหมดทุกเรื่อง อยู่ด้วยกันยากอยู่ด้วยกันไม่รอดจึงบอกว่าราศีที่มีปัญหาเรื่องความรักเพราะธาตุไฟเนี่ยราศีธนูผมบอกและมีปัญหาเรื่องความรักบ่อยมากคือราศีธนูบางทีไม่สมหวังในความรักเพราะความเก่งเกินไปฉลาดเกินไปของราศีธนูแต่ธุรกิจที่คุณทำรอดคือ import export ติดต่อชาวต่างประเทศติดต่อแดนไกลทำธุรกิจใหญ่ๆปศุสัตว์อะไรพวกนี้บางคนเก่งมากผมจึงบอกผู้หญิงบางคนเก่งมากเป็นดาราก็ได้เป็นคนที่เชี่ยวชาญในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งก็ได้เป็นครูบาอาจารย์อะไรอย่างนี้หรือเกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็ได้พวกวิชายากๆพวกที่ อาศัยจินตนาการยากๆพวกออกแบบก็ได้เหมือนกันพวกที่ต้องอาศัยความเอ็กเพิร์ตความเก่งกาจความ ต้องใช้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากๆจะตรงกับราศีธนู โดยเฉพาะ Import Export นี่เหมาะมากเพราะมันดวงจรต่างประเทศไพ่ใบนี้อยู่แล้วไพ่ใบนี้คือไพ่ต่างประเทศล้วนๆเลยนะ จะบอกว่าผู้หญิงเห็นมันคือไพ่ผู้หญิงเลยแหละเห็นไหมเลยเป็นรูปผู้หญิง ผู้ชายส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมติคุณเจอผู้หญิงแบบไม่ดีอ่ะ แต่ผู้หญิงแบบเกาะกินอ่ะโดยเฉพาะคุณอยู่ในประเทศเดียวกันแล้วคุณเจอผู้หญิงที่แบบไม่ดีอ่ะ อยู่ด้วยกันยากหรือผู้หญิงที่มีความงี่เง่าสูงจะอยู่ด้วยกันยากถ้าผู้ชายเจอผู้หญิงแมนๆผู้หญิงที่ไปด้วยกันได้ผู้หญิงที่ศีลสูงกว่าคุณหรือศีลเสมอกับคุณไปด้วยกันรอดและมันจะไปด้วยกันดีไม่ใช่ว่าไม่สมหวังในความรักเลยนะสำหรับราศีธนูคุณเจอคู่ที่เหมาะคุณหรือยังผมจะเน้นเรื่องคู่หน่อยเจอคู่ที่เหมาะคุณหรือยังถ้าคุณเจอคู่ที่เหมาะคุณใช่แล้วคุณเลือกเฟ้นมาจึงบอกว่าเลือกหน่อยนึงอย่าไปแบบ คนนี้ก็เอาคนนู้นก็เอาถ้าคุณเจอคู่ที่เหมาะแต่จะบอกว่าถ้ามันเจอคู่ที่เหมาะเนี่ยคุณต้องเลือกหน่อยไม่ได้บอกว่าไม่เลือกเลยนะบางคนบอกเอาแบบไหนก็ได้เลือกหน่อยนะครับผมถ้าทำนายดวงจรตอนนี้เป็นอย่างไรในช่วงนี้มันจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นอิสระครับผม ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ ผมจะบอกว่าได้ทั้งคนมีคู่ไม่ไง คนมีคู่แล้วจะบอกว่าช่วงนี้คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นอิสระ อิสระในที่นี้ไม่ใช่แบบว่าไปนอกใจเขานะ หมายถึงว่าคุณเป็นอิสระหมายถึงว่าคุณสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในกำมือตัวเองได้นี่คือลักษณะที่ผมบอกว่าคนมีคู่มันจะเป็นแบบนี้ หมายถึงว่าคู่ของคุณอาจจะให้อิสระกับคุณแล้วคุณก็ควบคุมทุกอย่างเหมือนกับว่าคุณ ชี้นิ้วสั่ง ผมอาจจะเปรียบเกินไปนะแต่หมายถึงว่าคุณกุมโลกทั้งใบไว้ในกำมือ เพราะไพ่นี้คือไพ่โลก The World ตอนนี้คุณมีลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียวมันหมายถึงเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆช่วงนี้คุณหมายถึงกุมโลกทั้งใบไว้ในกำมือของคุณหมายถึงคุณจะทำอะไรคุณคิดอะไรมันจะ เยี่ยม อีกอย่างหนึ่งคือมีดวงไปต่างประเทศในช่วงนี้ช่วงนี้จะไปต่างประเทศหรืออาจจะไม่ได้ไปต่างประเทศเขาเรียกว่าไปเที่ยว มีโอกาสไปไหนมาไหนได้มากขึ้น หรือบางคนก็เขาเรียกว่าดวงไปไหนได้พอเข้าใจไหมครับก็คือหมายถึงว่าไป มีอิสระในการไปไหนได้มากขึ้นบางคนนะ ผัวห้ามว่าห้ามไปไหนนะอย่าไปไหนนู่นนี่นั่นนะหึงหวงนะอะไรอย่างนี้แต่มันจะเป็นอิสระมากขึ้นคือบางคนนะที่สามีหึงหวงมันไปไหนไม่ได้เลยแต่ว่ามันจะอิสระเขาเรียกว่าอิสระบางคนช่วงนี้ระวังอ้วน ของอ้วนคืออะไรคือเที่ยวบ่อยกินบ่อยนั่นแหละแต่มันอิสระไงเขาเรียกว่าอิสระในช่วงนี้ และอย่างหนึ่งช่วงนี้การเงินการงานเป็นอย่างไรการเงินการงานดีครับใช้คำนี้คิดอะไรหวังอะไรที่สมปรารถนาแน่นอนนะครับผมส่วนใหญ่การคิดการลงหุ้นการลงขันการทำอะไรไปในแนวโน้มทางดีในช่วงนี้นะครับผมเป็นไพ่ที่ดีมาก และถามว่านะครับผม อดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรอดีตที่ผ่านมาคิดอะไรผมจะบอกนะไพ่ยิปซีทำนายได้ถึง2เดือน3เดือน4เดือนก่อน มันทำนายได้ไม่มากหรอก ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสัก1เดือน2เดือน3เดือนก่อนที่จะถึงเดือน มกรากุมภาแต่มันรวมมกราด้วย ไพ่ใบนี้10ถ้วย10เป็นความหมายสูงสุดมันหมายถึงว่าเป็นเลขที่สูงที่สุดของไพ่ยิปซีแล้วและไพ่ถ้วยหมายถึงความดีงาม แต่ว่าที่ผ่านมามีความสุข และมันหมายถึงถ้าคุณมีความสุขคิดอะไรคุณก็สมปรารถนาสมหวัง พยายามที่คิดอะไรในแง่ดีคิดแง่บวกพอเราคิดแง่ดีคิดแง่บวกทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสมปรารถนามา และบางทีมีการติดต่อครอบครัวถ้าถามว่าพูดเรื่องครอบครัวพูดเรื่อง เกี่ยวกับการ ติดต่อญาติพี่น้องหรือติดต่อ ครอบครัวของคุณเช่นลูกเมียอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการติดต่อด้วยความมิตรไมตรีสิ่งที่ดีงาม ก็คือหมายถึงว่าพี่น้องครอบครัวของคุณเนี่ยสนับสนุนคุณเต็มที่ในทางที่ผ่านมาหมายถึง 2-3 เดือน 4 เดือนก่อนเนี่ย มันแฮปปี้ ถ้าเกิดใครจะมีความรักสมหวังใครจะมีต้องดูบริบทด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบจะเหมารวมเอาลูกเดียวคือจะบอกว่ามีความรักสมหวังติดต่อครอบครัวสมหวังขออะไรจากครอบครัวขอจากพ่อแม่จะได้แนวโน้มสิ่งที่ ไม่ว่าแนวโน้มอ่ะมันเป็นแนวทางดีก็จึงบอกว่าคิดอะไรทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินการงานโชคลาภมักจะสมหวังนะครับผมสิ่งที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงเดือนกุมภาเนี่ยมันเป็นยังไงเอาเน้นเดือนกุมภานะ บางทีเบื่อเบื่อ อยากได้อะไรมากแต่ว่าบางทีถามว่าได้ไหมไพ่แนวโน้มทุกไปเป็นในแนวทางดีหมดแต่เพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ย มันได้รับเยอะเห็นไหมที่ผ่านมามันได้รับเยอะมันคือสมหวังสมหวังไปหมดคิดอะไรทำอะไรก็มักจะ อยู่ในเลนส์ของความสุข คือมีความสุขอ่ะคือจะบอกว่าถ้ามีความสุขคุณคิดอะไรคุณก็ได้ส่วนใหญ่มักจะได้แต่พอเรามาเดือนกุมภา บางทีมันลดลงนะเดือนกุมภากลับไม่ค่อยดีนะแต่ว่าบางทีมันก็ได้เหมือนกันเพียงแต่อาจจะได้ลดลงหรืออาจจะได้มากขึ้นแต่เพียงแต่เดือนกุมภาอาจจะไม่พอใจ รู้สึกเบื่อเบื่อรู้สึกเหนื่อยๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับผมแต่เรามาดูเดือนต่อไปเดือนที่ถัดจากเดือนกุมภาไปเลยยาวๆไปเลยมันเป็นยังไง ดีที่สุดในไพ่ยิปซีครับจึงบอกว่าราศีธนูดีมาก The Sun <coughs> The Sun นี่ดีที่สุดแล้ว คิดอะไรมันเป็นไพ่ของความสมหวังเกือบทั้งหมดเลยนะสำหรับราศีธนูจึงบอกว่าช่วงนี้มีอะไรคิดอะไรให้รีบทำไปเถอะ จะดี อย่างเช่นว่าคุณคิดว่าอยากจะสร้างบ้านสมมุตินะได้หลายเรื่องเลยนะ อยากจะแต่งงานอยากจะหาผัวหาเมียพูดหยาบไปหน่อยแต่จึงมาว่าบางคนเนี่ยอยากจะทำไอ้นี่อยากจะพัฒนาที่ดินอยากจะ ลงทุนหุ้น อยากจะร่วมหุ้น ได้ทุกอย่างรวมถึงอยากจะทุกอย่างไปต่างประเทศ แนวโน้มสำเร็จในอนาคตมันยาวๆไปยิงยาวไปตั้งแต่เดือนอดีตอะ เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวายาวมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ค่อนข้างเป็นแนวทางดีเรื่อยๆแต่มันจะ โชคของคุณก็มีอยู่ตลอดจนถึงกระทั่งปี 2568 ยาวไปถึงกระทั่งกุมภามีนาเมษา มันได้เดอะซันแสดงว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังแนวโน้มไปในแนวทางดีมากๆคือไพ่วันนี้คืออาจจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านคุณก็ได้ใครเหรออาจจะเป็นเด็กอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นลูกเขยลูกสะใภ้ อาจจะได้แบบนี้เด็กหมายถึงอาจจะได้ลูกไง หรือถ้าไม่ได้เป็นคนก็ได้เป็นสัตว์เลี้ยง แนวโน้มเฉยๆนะไม่ใช่จะเป็นคุกรวมทั้งหมด แต่มันเป็นแนวโน้มในทางดีและพระอาทิตย์หมายถึงการคิดอะไรก็สมหวัง ไพ่ใบนี้ถามว่าเปิดร้านอาหารเปิดโฮสเทลเปิดอะไรต่างๆเปิดเอาที่ดินอสังหามาเปิดเป็นสถานที่ที่ เขาเรียกว่าทำกำไรก็ได้ หรือบางคนลงทุนอะไรก็ประสบความสำเร็จทั้งหมดผมไม่ค่อยได้พูดแบบดีอย่างนี้ทั้งหมดนะแต่มันได้ดีจริงๆจบไปแล้วใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีและเป็นหมอดูโหงวเฮ้งด้วยใครต้องการดูลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งของผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line OA นะครับผมเป็นลิงก์นะครับผมไลน์มีช่องทาง2ช่องทางคือไลน์ tharush256กับ Line OA ไลน์ tharush256เป็น เขาเรียกว่าเป็น add friend ส่วน Line OA เป็นลิงก์ลิงก์มันจะรับคนได้ไม่จำกัดแต่ถ้าเป็น Line tharush256มารับได้จำกัดแต่ก็ยังรับได้อยู่มันเป็นเพื่อนกันนะครับผมถ้าเป็น Line tharush256ถ้าเป็นลิงก์ก็เป็นอาจจะเป็นธุรกิจหน่อยนึงอะถ้าเป็นลิงก์แต่มันรับได้ไม่จำกัด ผมเป็นหมอดูที่ดูให้คุณสดๆเต็มที่คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ดู speakerphone ทางโทรไลน์ไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปแน่นอนเต็มที่ผ่านทางโทรไลน์ก็ไม่อัดเสียงส่งไปไม่พิมพ์ส่งไปแต่ดูผ่านทางโทรไลน์เลยนะครับผมก็เต็มที่ ผมมีใบประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ นะครับผมเป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็มีประกาศการจบจาก สถาบัน มูลนิธิเซนต์คาเบรียลด้าน NLP หรือศาสตร์การโค้ชนะครับผมก็ศาสตร์ Neuro Linguistic Programming นะครับผมเป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายก็โค้ชไปด้วยแล้วก็เป็นหมอดูให้คุณไปด้วยก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงาน แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบใครต้องการมาที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้ถ้าหากต้องการมาที่สำนักงานนะครับผมก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้ หรือติดต่อมาทาง Line OA หรือ Line tharush26ได้ถ้าหากที่ต้องการมาที่สำนักงานมาดูแบบสี่อย่างจุใจเห็นตัวมันเป็นโค้ดกันมันเป็นเต็มที่ที่สำนักงานเลยลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมหรือจะเป็นแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจังหวัดนี้ชั่วโมงครึ่งแบบนี้ราคาจะย่อมเยาลงมาหน่อยแบบที่สำนักงาน2แบบ VIP กับแบบธรรมดานะครับผม มีหลายคนมาดูกับผมไม่ว่าจะเป็นอาคารทุกจังต่างประเทศมี CEO ชื่อดังของเมืองไทยดาราศิลปินเจ้าสัวหรือจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเจ้าของห้างทองผู้จัดการอะไรต่างๆธนาคารหรือจะเป็น คนดังๆต่างๆเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรต่างๆที่มีชื่อเสียงระดับประเทศก็มาดูกับผม ระดับประเทศนี่ก็คือมีทั้ง ชื่อเสียงดังมากหรือว่าดังน้อยอะไรต่างๆแต่ก็เป็นคนที่มีศักยภาพหรือที่ผมไม่ได้กล่าวมาก็มีนะก็คือเขามาดูผมเขาไว้ใจผมถามว่าทำไมเขาถึงไว้ใจลายมือเนี่ย มันเป็นศาสตร์ที่ FBI เขาใช้กัน นะครับผมเป็นศาสตร์ที่ FBI เขาใช้กันในการดู DNA ตามล่าหาคนร้าย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าลายมือนี่มันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างจะเป็นวิทยาศาสตร์ทีเดียวและเป็นศาสตร์ที่มีมาตั้งแต่โบราณของอินเดียบ้างจีนบ้างที่เขาใช้กันนะครับผมแต่ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าลายมือต้นกำเนิดจริงๆแล้วมันมีมาจากไหนแต่มันมีมานมนานมากลายมือทำนายอะไรได้บ้างทำนายว่าชีวิตของคุณเมื่อถึงจุดๆนี้จะเดินทางไปทางไหนหรือว่าบางทีถึงจุดๆนี้เนี่ย ควรทำอะไรสามารถตอบได้นะครับผมแล้วบางทีจุดแข็งจุดอ่อนของคุณเป็นอย่างไรควรทำอาชีพอะไรสายลายมือสามารถตอบได้นะครับผมว่าถึงจุดกำหนดชีวิตเดินไปทาง25 30 40 45คุณควรทำอะไรหรือกำหนดเดินไปในทางไหนจะทำอะไรดีตรงนี้สามารถตอบได้และตอบได้หรือเยอะแยะนะครับผมนี่คือลักษณะของลายมือส่วนไพ่ยิปซีจะเป็นการถามจิตใต้สำนึกว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันจะปรากฏออกมาในไพ่ยิปซีและสามารถตอบว่าช่วงนี้ควรไปทำอะไรควรไปทำอะไรหรือบางทีถามว่า ตอนเนี้ย บ้านจะขายได้ไหมที่ดินจะขายได้ไหมลูกจะกลับมาไหมตรงเนี้ยถามไพ่ยิปซีได้ และบางคนดูประกอบกัน2อย่างหรือจะเป็นดูดวงดูโงเ่เฮงประกอบกันตรงนี้นะครับผมที่เขาไว้ใจผมใครได้มาดูลายมือพี่ซีก็ผมก็บอกไปแล้วแล้วก็ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ